คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงนี้ครับ เราจะย้อนกลับไปดูอะไรคือเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จในวันนี้ของคุณหมอ และการจะทำธุรกิจการจะมีชีวิตไปสู่ความสำเร็จและความร่ำรวย มีเคล็ดลับอะไร
ผมใช้ความอยากรู้อยากเห็น ในการนำเราให้สามารถเพิ่มความรู้ต่อๆไปได้ครับ เคล็ดลับในการทำธุรกิจของผมก็คือ ทำจริงอันดับแรกเลย คือเมื่อทำธุรกิจเนี่ย ผมไม่ทำสองอย่างตอนเป็นแพทย์ ผมก็เป็นแพทย์จริงๆแต่พอจะทำธุรกิจ ผมก็เลือกทำธุรกิจโดยที่ผมต้องเลิกอาชีพแพทย์นะเพราะว่าผมคิดว่าทำอะไรต้องทำให้ดี
Drinks on me. Let me see what you're twerking with.